มาแล้วครับทีเด็ดไฮไลท์ของบังเกอร์กันจอมพลังที่บ้านหนองจานซึ่งเป็นบังเกอร์อันใหม่ครับที่เราเนี่ยเพิ่งสร้างเสร็จนะครับก็จะให้เรียกกันง่ายๆจะให้จำกันง่ายๆก็ต้องมีสัญลักษณ์กันหน่อยเพราะว่าเราสร้างเป็นสิบอันครับเออเอาอะไรดีนะก็เลยต้องหาของที่มันเหมาะกับเราสไตล์เรานะแข็งแกร่งทนทานเราก็เลยจัดสิ่งนี้มาเลยครับนะเร็กซัสรถเฉลยนะเพิ่งจะได้มาสดๆร้อนๆเมื่อกี้แต่ดูท่าทางแล้วมันน่าจะไปไม่ถึงบังเกอร์ผมแล้วล่ะนะพอลองแก๊ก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 แล้วจะถึงไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามาลุ้นเป็นกำลังใจไปพร้อมๆกันไปแล้วครับ น้องบินไปแล้วครับตอนนี้ โอ้โหนี่เป็นสัญลักษณ์ของบังเกอร์ผมเลยครับเนี่ย ดูสิครับ โอเค เรียบร้อยครับไฮไลท์ของบังเกอร์กันจอมพลังเรียบร้อยตอนนี้ครับทุกคนก็จะได้เรียกถูกแล้วราคาบ้านเราราคามาล้านกว่าเนี่ย เอาเรียบร้อยครับทุกคนกดติดตามไว้ยังไม่หมดนะมีที่เด็ดกว่านี้อีกมีอะไรกว่านี้อีกเอากดติดตามไว้ครับเดี๋ยวเอาให้ดูกดติดตาม